บทที่สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสักเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคณสัตทิงปัญจมเตหิพิขูสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปฏิตาโหติพระควนตังทัศนายะพิขูสังคัญจะอัตโขจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตัสโหสีอยังโขพระควาสักเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิง มหาวนเนมหาตาพิขูสังเคนัสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวะร拉หันเตหิทัศหิจาโลกาทาตูหิเทวตาเยปูยเยนะสัน,นิปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายพิขูสังคันจะยันนูณะมยมปิเยนะพระวาเตนุป,ปะสังกะเมยยมะอุปะสังกะมิตาวาพระขวโตสันติเกปเจกากาคาถาพาเสยายามาติอัทโขตาเทวตาเสยายาาถาปีนามะพะลาวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขาวโตปุระโตปาตสุระหังสุอัทโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมมาคตา อาคะตัมมะหะอิมังธรรมะสัมยังทักขีตาเยวะอัปาราชิตะสังคันติอรโขอัปาราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะละพิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมมกมังสุสาระถิวะเนตานิฆะเหตวาวาอินทะลิยานิรักขันติปันธิตาติอัตโขอัปาราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปลีคังอินทะขีลังโอหัดจากมะเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจากขูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอัปปาราเทวตาพระขาวโตสัตติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโขพระวาพิขูอามันเตศีเยภูเยนะพิกเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสัตนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนายะพิคูสังคญจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตะมัทานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานางเอตตปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะถาปิมายหังเอตตละหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคตะมัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานางเอตตาปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตตละหิ อาจิขิตสามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตายิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิส,สามิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกโลถะภา,าสิสามีติเอวมัมพันเตติโคเตพิขูพขะระควโตปัจจัูสสมควาเอตัทะโวจะสิโลกะมนุกัดสามิยัตถภูมิมาตทสิตาเยสิตาคิริคับพลังปะหิตตาสามาหิตาปุถูสีหาวสาลีนาโรมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสา สุทธาวิปสัสสน,นะมะนาวิาราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิระวัฒเวตตโตอมนตยิสัทธาสาวเกเสะเนระเตเทว,เวากายาอภิกันตาเตวิชานาาภิขโวโตเตจา,าตรตปมะกะลุงพุทธสุตาวาพุทธะสาสานางเตสัมปตุระหุยานังอมนุษาสานะทัศนังอเปเกสาตะมัทคขุงสหัสสังอหัสสตาลิงสตังเอเกสหัสสานางอมนุษย์สานะมัทสูงอเปเกน ตะมัตถขงทิสาสภาภูตาอาหงต,ตันจสัสพ,พังอภิญญายะวะวะกิตตวานะจักรุมาตตโตอมัจยิสัทธาสาวกเกศสาสเสนละเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาพิโวเยวหังกิตตยิสสามิกีราหิตอนุปุพภโสสัตตสหัสสาวะยักขาภูมิมากาปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิการมูภิกขุนังสมิติงวะนังฉะสะหัสสาเหมะวตายักษานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมธมานาอภิกรมุงพิคุณังสมิติงว่านางสาตาคีลาติสาหัสายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิคุณนางสมิติงว่านางอิเจเตโสละสาสาหัสายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิคุณนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตา ยักขานาน,นตะวันโนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวนวันโตยัสส์ศิโนโมทา,มมานาพิกาม,มุงพิคุณังสม,มิติงวนานางกุมพิโลราชาคาฮิโกเวปุลรสานิเวสนังพุยโยนางสตะสหัสส,สังยักขานางปยิลุป,ปาสติกุมพิโลราชาคาฮิโกโสปาคาสมิติงว่นานางปุริมจ่าที่สังราชาทตาลโถภาษา,า,าสตสิคันทพานางอธิปฏิมหาราชายัสส์ศิโสปุตตาปิตัสสะพาหวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสิโนโมทมนาพภิกรรมมุงพิกุนังสมิติงว่านางทัาขี่นันจะที่สั่งราชาวิรุณโหตับภาษาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหวอินทนามามหาภลาอิีิมันโตชุติม ok ันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาพภิกรรมมุงพิกุนังสมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สั่งราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหวอินทนามามหาภลา อิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสินโนโมทามนาพิการมุงพี่ขุนังสมิติงว่านางอุตตลันจัที่สั่งราชากูเวโลตับปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตปิตัสสาพาโวอินทนานามามหาพลายอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสินโนโมทามนาอภิกรมมุงพี่ขุนนงสมิติงว่านางปุริมะที่สั่งท่ตารตโถทักขีเนนวิรุณหะโกปัชิเมนวิรูปะโขกูเวโลอุตตลังที่สั่งจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัทธันละมานาอัถงสุ เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามเสโทจักินุคันทุนิคันทุจักปนาโทโอปะมัญโยจักเทวสูโตจะมาตริจิตตเสโนจักคันทโพนโลราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชานโนคันทภาสหลา,าชุพิโมธมานาอภิกรรมมุงพิกุนังสม,มิติงว่านางอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกากรรมพระลัศตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสม,มิติงว่านางเยนาคาราเช สหาสาหาันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธาจาักขูเวหายาสาเตวนะมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามะกาสิพุทโทสธันหาหิวาจาหิอุปวาวะหายันตานาคาสุปนาสานามังสุพุทธทงังชิตาวชิระหัดเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสินโนการกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคษาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะปภริปุตานางสเพเวโรจนามกาสันในหิตาวาพลิงเสนางลาหูพัทมุปปาขมุงสัมมโยธานิพัทันเตพิขุนังสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจัเตโชวาโยตถาขมุงวลุนาวัลุนาเทวาโสโมจ่ายยศสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายศสิโนทเสตสศตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโน โมทมานาอภิกรรมุงพี่คุณังสมิติติงว่านางเวนทูจะเทวาสาหารีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทัส,สูปะนิสาเทวาจันทะจันทามาคูปุรักคิตาสุรยิยะสูปะนิสาเทวาสุรยิยะมาคูปุรักคิตานาขัตตานิปุรักคิตาวาคูมันทวรา,าหากาวาสูนางวาสโวเศธโัศโกปาคราปุรินทัโธทศเศรษทากายาสเพนนนัตตะวันนิโนโอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศส,สิโนโมทมานาอภิกรรมุงพี่คุณังสมิติติงว่านางอถาคูสหภูเทวาชละมคิสิขาริวะ อริทกาจะโลชาจะอุม,มาปุผานิพาซิโนวัลุนาสหาธรรมมาจจะอจุตาจะอเนชากาสุเลยะยลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนซิโนตเสเตทศทากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกรมุงพิคุนังสม,มิติงวานังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิธาปทูสิกาอาคูอาคูาคมนโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะ โลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทเสเตทศทากายาสเพ,พนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมมุงพิกุนังสม,มิติงว่านังสุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหะ โอทาตะไครยะหาปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาลาคชามิสกาจายัสสิสนโานานยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติสาทเสเตทัตถา a า a y a สเพนนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสินโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนังสม,มิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากักาจายัสสินโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอัฐาคูปารณิมิตาทเสเตตัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทานาอภิกรรมูพิคุณังสัมมิติงวะนังสัตเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหะปวุทธะชาติมัคขีรังโอคตินะมานาสวังทักเขโมคตะลังนาคังจันทางวอสิตาติตังสุพัมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมตโตสหะสันนังกุมาโลติสโสจะโสปาคะสม,มิติงว่านังสหัสสะพ,พัมมะโลกานางมหาพัมมาพิติทติอุปป,ปัปโนชุติมันโตพิสมากายโยยศศัสสิโสทเศษะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัดสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพ,พัมมะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสะมันที่ยังเอถะคันนะหะทะพันทะถะลาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิทะโกจีนังอิติตัตถะมหาเสนโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพพังอภินายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเเกสาเสนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะ พิกวโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธะศาสนังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่11บทสวดมังคละสุดตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตมังปฏิลูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจจะเอตัมมังคะะมุตตะมังพาหุสันพาหุสัจจันจะสิกปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคะะมุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสสะสังโหอนากลาจะกรมมันตาเอตัมมังคะะมุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกา นันจะสังขโหอนะวัชานิกรรม,มานิเอตัมมังคะะมุตตะมังอารตีวิรตีปาปามาชัชฌะปานาจะสัญญโมอปปะมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคะะมุตตะมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุถีจกกะกตัญยุตากาเลนะธรรมะมสวนณังเอตัมมังคะะมุตตะมังขันตีจะโสวจจสตา สัมยาณจะทัสนังกาเลนะธรรมะสากรฉาเอตัมังคละมุตตะมังตโปจะพัรมะจรลิยันจะอริยะสัจจานะทัศสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมังคละมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสานะกรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมังคละมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานะ พัทธมะปะราชิตาสัพพัทธโสถิงทัดฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติบทที่12บทสวดรัตะนะปรลิษยังกินจิวิตังอิทวาหูลังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยัตัชคาสักยบมุนีสมาหิโตะเตนะธรรมเมนะสมัติกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ,ะสุวัตถิโหตุยำพุทธเศถโถปลิวันณีสุริงสมาธิมานันตาลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะ สมโมนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปสัทถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักคินวยยาสุขตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธรรมปีสังเครตนังบณีตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตามนัสาทันเหนนิกามิโนโคตมะสาสนมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัถามุธานิพุติงพุนชมานาอิธรรมปีสังเครัตนังบณีตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปูลานางนวังนัติสัมภวังวิรัตตะ กิตตายติเกผวัสมิงเตขีนพีชาอาวิลหีฉันทานิพันติทีลายถายัมปะทีโปอิทมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวักอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนมาโลสหพมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิลาตถาลูปัสะชันตุโนบทที่14บส่ทสวดเกษะปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะพระขวตาชาณตาปัส,สตาอาระหะตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสะเวนะมาประมะปาประมะประลายะมาอิติกิ ลายมาปิตะกะสัมปะธานีนมาตากะเหตุมานายะคะเหนมาอากาละปะลิวิตักเกนมาคิดถินิชานักขันติยามาพัพะลูปะตายมาสามะโนโนลุยะทาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยยาถะอิเมธรรมมาอากุสลา อิเมธรรมมาสาวัตชาอิเมธรรมมาวินยูคาระหิตาอิเมธรรม,มาสมัตตาสมาทิน,นาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอตัฏฐุเมเหปะชะเหยยาญะยถะยะธา,าต,ตุมเหอัตนาวะชาเนยยาถาอิเมธรรมมากุศลาอิเมธร,รมมาอนะวัตชาอิเมธรรม,มาวินยูปะ สัทธาอิเมธรรมมาสัมมาตาสม,มาธิน,หนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหอุปะสัมปัชะวิหะเลยยาถาติ